สวัสดีค่ะ อี พี นี้จะเป็นการสร้างใบลดหนี้ขายนะคะ กดไปที่เครื่องหมายขีดสามขีดที่มุมซ้ายด้านบนค่ะ เลือกที่ใบลดหนี้ขายค่ะ กดเพิ่มโดยการกดเครื่องหมายบวกที่มุมขวาด้านบนนะคะ รายการสามารถเปลี่ยนได้หมดเลยนะคะ ไม่ว่าจะเป็น แวต หน่วยเงิน ซื้อสดหรือซื้อเชื่อ รับสินค้ากลับเข้าสต็อกหรือไม่เอาเข้าสต็อกนะคะ รายการเราจะเลือกจาก Invoice อ้างอิงค่ะ กรอกสาเหตุในการลดหนี้นะคะ เราจะเลือกลดรายการ เราจะเลือกรายการนะคะที่ต้องการลดนะคะ เลือกเฉพาะรายการที่กรอกนะคะว่าเราต้องการลดกี่หน่วยนะคะ เช็คความถูกต้องนะคะว่าเราต้องการรับสินค้าคืนกี่หน่วยนะคะ เมื่อเสร็จแล้วกดเครื่องหมายถูกที่มุมขวาด้านบนค่ะ กดค้างเพื่อพรีวิวเอกสารค่ะ ใบลดหนี้ขายจะหน้าตาเป็นแบบนี้นะคะ เสร็จเรียบร้อยค่ะ ขอบคุณค่ะ